สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะคะ นี่คือเส้นไหมนะคะ พี่น้องสรรหามาฝากสิพามาพี่น้องมาเบิง เส้นทางเส้นไหมกว่าจะมาเป็นไหมกว่าจะมาเป็นผ้าไหมนะคะตำอิดตำกอ นี่ก็คือตัวบี้นะคะ หรือว่าผีเสื้อไหมนะคะ เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ หลังจากที่เขาออกจากฟักหลอกลีบแล้วเขาก็จะมาผสมพันธุ์กันนะคะ ตัวบี้เกิดจากฟักหลอกลีบที่เพิ่นได้คัดพันธุ์ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เอาฟักหลอกลีบหรือว่ารังไหมที่สมบูรณ์นะคะ มีตัวดักแด้ที่มีชีวิตอยู่ข้างในนะคะ เพิ่นจะเอาไว้ทำพันธุ์ คัดเลือกโดยการสั้นเบิ้งนะคะ แล้วก็แยกไว้นะคะ สำหรับฟักหลอกลีบที่ตัวบี้หรือว่าผีเสื้อไหมออกมาแล้วก็จะมีลักษณะเป็นรูนะคะ มีลักษณะเป็นรูเพราะว่า ตัวบี้หมุนออกมาวางไข่เนาะค่ะก็สิเฮ็ดให้ฟักหลอกลีบมีใยที่ขาดแล้วบ่สามารถเอาไปสาวได้ ก็ สามารถเอาไปทำประโยชน์อย่างอื่นได้ เมื่อตัวบี้ออกมาจาก ฟักหลอกลีบแล้วก็จะมีตัวผู้กับตัวแม่แล้วก็จะทำการผสมพันธุ์กันนะคะ บี้ตัวแม่ก็สิมีลักษณะอ้วนๆจักหน่อยนะคะ แต่ตัวผู้ก็สิเป็นลักษณะตัวน้อยๆนะคะ ตัวแม่ก็สิเป็นตัววางไข่นะคะ ผู้เลี้ยงเพิ่นก็สิหาภาชนะมาครอบไว้นะคะ ให้เขาไข่นะคะ หลังจากผสมพันธุ์แล้ว ให้ตัวแม่ไข่เพิ่นก็จะหาภาชนะมาครอบไว้เพื่อจะให้ไข่มันรวมๆกันนะคะบ่กระจัดกระจาย ก็จะ ถิ่มไว้ประมาณจากอาทิตย์กว่านะคะ ประมาณ10วัน ประมาณ10มื้อ ไข่บี้ก็จะเป็นลักษณะสีดำนะคะ หมายถึง ไข่แก่นะคะ พร้อมที่จะบ่ออกมาเป็นตัวม่อนนะคะ หรือว่าตัวไหม อันนี้ก็คือตัวม่อนที่ ออกจากไข่นะคะ ออกจากไข่มาได้1วันนะคะ ก็จะให้ อาหารก็คือมอนเลยนะคะ บ้านเฮาเอิ้นเกียมอนนะคะ ตัวเล็กๆเพิ่นก็จะหั่นมอนนะคะ ให้เป็นชิ้นเล็กๆ จะยังบ่ทันให้เป็นใบนะคะ สำหรับ ม่อนที่อายุ1วันนะคะ ออกจากไข่มาใหม่ๆนะคะ เมื่อได้กินอาหารได้กินใบมอน อิ่มสมบูรณ์แล้วเขาก็จะลอกคราบนะคะ ลอกคราบเปลี่ยนเป็นอีกระยะหนึ่ง ช่วงนี้อยู่ในระยะที่1นอน1นะคะ ค่ะ หลังจากลอกคราบแล้วก็จะเป็นนอน2หรือว่าระยะที่2นะคะ นี่คือม่อนนอน2นี่คือใบมอนนะคะ ใบมอน ใบหม่อนที่ใส่เลี้ยงตัวไหมตัวม่อนนะคะ ใบมอน ใบหม่อนก็ต้องให้เพียงพอต่อการ กินของม่อนนะคะ คุณพ่อทองพูนคำสุพีนะคะ ยังเลี้ยงอยู่ เกียร์เสร็จแล้วเพิ่นก็สิใส่ผ้าคลุมไว้นะคะ เพื่อความปลอดภัย อันนี้คือระยะที่3นะคะ ม่อนมี5ระยะนะคะ หลังจากที่ออกจากไข่นะคะ ก็จะมีระยะที่1ที่2ที่3ที่4ที่5ระยะที่5ก็คือสุกแล้วนะคะ หรือว่าเพิ่นเอิ้นว่าม่อนนอน1นอน3นอน1นอน2นอน3นอนใหญ่นะคะ ภาษาบ้านเฮาค่ะ แต่ละระยะก็สิห่างกันประมาณ4วันถึง5วันนะคะ แล้วแต่ความสมบูรณ์การเกี่ยมอนนะคะ ความ อิ่มสมบูรณ์นะคะ ค่ะ เกี่ยมือละ3เทื่อนะคะ หลังจากที่กินมอนอิ่มๆสมบูรณ์แล้วเขาก็จะ ลอกคราบนะคะ เพื่อจะให้ตัวใหญ่ขึ้นนะคะ ตัวเขาใหญ่ขึ้นเขาก็จะลอกคราบ พอเขาลอกคราบเสร็จเขาก็จะนอน ในขณะที่นอนกะบ่กินเลยนะคะ เป็นเวลาประมาณ1วันนะคะ นี่คือแข้งม่อนนะคะ เพิ่นจะคุมไว้จั่งซี้นะคะ แต่ละกระด้งนะคะ คุมเพื่ออนุบาลเขานะคะ เขายังอยู่ในช่วงเล็กๆ ก็จะอนุบาลโดยการคุมไว้ อันนี้ก็จะเป็นแข้งม่อนนะคะ เพิ่นก็จะเฮ็ดเป็นสั้นๆ เพื่อจะสอดกระด้งเข้าไปนะคะ กระด้งที่เลี้ยงนะคะ ทุกกระด้งเพิ่นก็สิใส่ผ้าคลุมไว้นะคะ เพื่อป้องกันศัตรูของตัวม่อนนะคะ เพราะว่าม่อนเป็น ตัวอิหยังที่บอบบางนะคะ ก็ยังเลี้ยงเป็นแบบโบราณอยู่นะคะ ใส่ผ้าคลุมอยู่เนาะ จ้ะ ต่อไปก็จะเป็นระยะที่4นอนใหญ่แล้วพี่น้อง บัดทีนี้ก็สิตั้งหน้าตั้งตากิน จะกินเก่งนะคะ สิกินเก่งพี่น้อง เล็งมอนช่วงนี้นะคะ จะกินเก่ง เป็นระยะที่4นอนใหญ่นะคะ ระยะนี้ บ้านเฮาเอิ้นนอนใหญ่ ม่อนนอนใหญ่แล้ว อันนี้เป็นม่อนพื้นบ้านนะคะ บ่แม่นม่อนพันธุ์ จะเป็นม่อนฝักเหลือง ตัวไม้สีเหลือง บ่แม่นสีขาวนะคะ เขาสิกินใบมอนอย่างเดียว ใบหม่อนอย่างเดียวนะคะ พี่น้อง ใบอื่นๆบ่กินนะคะ อาหารของเขาก็คือต้องเป็นใบหม่อนอย่างเดียวชนิดเดียวค่ะ นี่ก็คือลักษณะของใบหม่อนนะคะ ใบหม่อนเป็นจั่งซี้เด้อพี่น้อง ระยะที่ 4 นะคะ นอนใหญ่พี่น้อง อันนี้ก็เป็นระยะที่ 5 แล้วพี่น้อง ระยะที่ 5 นี่เพิ่นก็จะเปิดผ้านะคะ เปิดผ้า เปิดผ้าไม่ต้องปิดไม่ต้องคลุมแล้ว เพราะว่าเขามีภูมิต้านทานแล้วนะคะ ถึงแมงวันสิกัดกะบ่สามารถทำอะไรเขาไม่ทันแล้วนะคะ เพราะว่าเขาสิเข้าฝักแล้วค่ะ คนเลี้ยงก็ต้องทำความสะอาดบ่อยๆนะคะ เคลียร์ขี้เพิ่นดุๆ ทำความสะอาด เอาขี้ออกดุๆนะคะ หม่อนจะใหญ่ไวนะคะ ตัวสวยค่ะ บ่ให้เขาแออัดนะคะ ขยายออกหลายๆด้งค่ะ บ่ให้แน่นจนเกินไปนะคะ ถ้าอยู่ในระยะนี้ก็บ่เกินอีกประมาณ 1 วันนะคะ เขาก็จะสุก อันนี้ก็คือหม่อนสุกนะคะ ลักษณะของหม่อนสุกก็จะเป็นสีใส สีแดงนะคะ ตัวเขาจะสีแดง สีแดง สีแดง สีแดงส้ม สีแดงใสๆ สีแดงใสๆนะคะ ลักษณะของหม่อนสุก หม่อนดิบก็คือจะเป็นตัวเขียวๆอยู่เด้อพี่น้อง จะเป็นอย่างนี้นะคะ ถ้าเขาเท้าใหญ่ออก ตัวเขาจะสั้นลง อันนี้เพิ่นก็ยังดิบอยู่นะคะ สีเขียวๆ พอหม่อนสุกแล้วเพิ่นก็สิเก็บออกไปใส่จอใส่อุปกรณ์ให้เขาเท้านะคะ เพราะว่าถึงเวลาเขาเท้าแล้วอยู่หม่องใดเขาก็เท้านะคะ แต่ว่าถ้าให้เท้าทั่วทีปมันก็จะบ่ได้รับผลผลิตที่เต็มที่นะคะ เป็นวงจรของเขา เราก็มาเก็บแยกออกไปใส่จอนะคะ เก็บตัวสุก สำหรับหม่อนสุกนี่เพิ่นสิบ่กินมอนนะคะ บ่กินมอน แค่ก่อนจะเก็บเพิ่นจะเอาใบมอนให้ดมค่ะ แต่เราต้องเก็บเข้าไปแยกใส่ ให้เขามีบริเวณที่จะชักใยนะคะ ไปใส่จอนะคะ มาใส่จอ นี่คือจอนะคะ พี่น้อง ขยายออก ย้ายออกนะคะ เมื่อเราเอาไปใส่ในจ่อ เพิ่นก็สิขยับขยายหาหม่องไต่หาหม่องทำรังให้กับเจ้าของเองนะคะ แล้วก็จะกระจายตัวเองเองนะคะ ไต่หาหม่องทำรังค่ะ ลักษณะของจ่อก็สิเป็นโล่งๆ นะคะ เพิ่นจะบ่สานไม้ทึบนะคะ สานจากไม้ไผ่ แต่ว่าจะสานเป็นห่างๆ นะคะ เพื่อการระบายอากาศนะคะ ระบายเยี่ยว ระบายขี้ของโตม่อนนำนะคะ จากนั้นก็สิหาผ้าคลุมไว้นะคะ คลุมเพื่อความปลอดภัยนะคะ บ่ให้ศัตรูของเขามาจับโตม่อนไปกินนะคะ อย่างเช่น จิ้งจก ตุ๊กแกนะคะ ขี้โกะ ขี้เกียมนะคะ ของชอบของเขา ของชอบของเพิ่น เฮาก็มาแอบส่องเบิ่งว่า เฮาวางใส่จ่อจากระยะหนึ่ง เขาก็สิเริ่มชักใยนะคะ เขาก็จะค่อยๆ ชักใยออก ก็คือคายน้ำลายออกมา น้ำลายโดนอากาศก็จะเป็นเส้นใยของเส้นไหมนะคะ น้ำที่ในโตของโตม่อนนะคะ เขาก็จะคายออกมา เป็นเส้นไหม นี่คือความมหัศจรรย์ของธรรมชาตินะคะ เขาเริ่มก่อรังแล้วนะคะ แต่ยังไม่เป็นรูปเป็นร่าง เรามาแอบดูเขา ปกติเขาจะไม่เปิดนะคะ เพราะว่าใยจะขาด ตอนนี้ก็เริ่มก่อรังได้เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ เป็นรังรอบนอกค่ะ ก็จะรังรอบนอกจะบ่ทันได้แน่นนะคะ ก็จิคายก่อไปเรื่อยๆ ก่อไปเรื่อยๆ นะคะ จนว่ารังไหมนี่แน่นนะคะ แน่น แน่น แน่นหนาจนมองบ่เห็นโตเขาที่อยู่ข้างในนะคะ แล้วก็สิกลายเป็นดักแด้นะคะ เพราะว่าเขาคายน้ำออกเยอะก็จะตัวสั้นเข้าสั้นเข้ากลายเป็นดักแด้ ม่อนกะสิก่อรังอยู่ 2 มื้อกะหมดนะคะ เสร็จไปรังหนึ่งนะคะ ก็จะหมดกลายเป็นดักแด้ หมดน้ำนะคะ กลายเป็นดักแด้อยู่ประมาณ 2 มื้อก็เรียบร้อยนะคะ ก็จะได้รังไหม หรือว่าฝักหลอกหลีบมาไว้ถ้าสาวให้เป็นเส้นไหมนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็คือสิจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้นะคะ เพราะว่าคลิปยาวแล้วพี่น้อง แต่ว่ายังมีต่อนะคะ ตอนต่อไปจะเป็นการสาวไหมนะคะ อย่าลืมติดตามนะคะพี่น้อง ไปดูว่าสาวไหมเขาทำอย่างไร สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ